คลิปนี้พามากินแก่งเห็ดขมครับ กินแบบบ้านๆ กับข้าวบ้านๆ ของเล่เล่บ่าวไทบ้าน มาเด้อ มาเด้อ ไม่พออะไรนะ ไม่พออะไรนะ มันไม่นัวเลย ปลาร้าหรือเปล่านะ ใส่ปลาร้าสักหน่อย ใส่เป็นตัวเลยดีกว่า มันถึงจะพอ จะนัวหรือเปล่านะ แกงเห็ดขม มาเด้อ มาเด้อ มา มาเด้อ ไม่นัวเลย ขาดอะไรนะ ใส่ชูรสสักหน่อย มันจะได้นัวๆ คนสักหน่อยหนึ่ง มาเด้อ มาเด้อ มา ไม่นัวเลย ใส่ชูรสอีกหน่อย ขาดอะไรนะ ขาดอะไรนะ นึกไม่ออก ไม่นัวเลย ปลาร้า มาเด้อ มาเด้อ ไม่นัวเลย ใส่ชูรสอีกสักหน่อยหนึ่ง ขาดอะไรนะ นึกไม่ออก ผักสักหน่อยหนึ่ง ผักอีตู่ มาเด้อ มาเด้อ ขาดอะไรนะ ใส่ชูรสอีกสักหน่อยหนึ่ง มันไม่นัว มาเด้อ มาเด้อ ขาดอะไรนะ ชูรสอีกสักหน่อยหนึ่ง มาเด้อ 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 ขาดอะไรนะ ไม่นัวเลย ใส่ชูรสอีกสักหน่อยหนึ่ง มันถึงจะนัว คนสักหน่อยหนึ่ง มา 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 รสชาติแปลงๆ